ผลงานการใช้ของพาราเทคมีดก็หมดไปสองขวดแล้วครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับ ต้น ไฮไลท์ของสวน ต้นนี้ก็ถ้วย หนึ่งจุดแปด ครับ ก็เกินครึ่งไปแล้วครับ ข้างล่างก็นี่ครับ ยาง สามมีด มีดที่สี่ อยู่ในถ้วย มาดูสภาพ ต้นยางตายนึ่งนะครับ เปิดแผลใหม่ ใช้พาราเทคไปหนึ่งเดือน มาดูผลงานครับ สี่มีด ถ้วยลิตร เกือบเต็มแล้วครับ ดูต้นยาง เจาะไม่รู้จะเจาะยังไงครับ ซอยอย่างเดียวต้นนี้ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับ ครึ่งถ้วยครับต้นนี้ สามมีดอยู่บนพื้นนะครับ เดี๋ยวมาดู จะพามาดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็ตายนึ่งเหมือนกันครับ ดู สภาพของต้นยาง เปลือกแห้งเปลือกแตก ไม่มีที่จะกรีดแล้วครับข้างล่าง ดูสภาพคือสอยอย่างเดียวครับ ยางอายุประมาณสามสิบกว่าปีครับ มาดูผลงาน ตอนนี้ก็เกินครึ่งแล้วครับ ถ้วยหนึ่งลิตร ถือว่าใช้ดีนะครับ ดูสภาพโทรมมาก ต้นยาง เดี๋ยวมาชมอีกต้นนะครับต้นนี้ก็ตายนึ่งเหมือนกันครับ ดูครับที่สวนเป็นยางสอยเกือบทั้งหมดนะครับ ไม่มีต้นไหนที่ไม่ได้สอยนะครับ ต้นนี้ก็ตายนึ่งเหมือนกันครับ ดู เปลือกแห้งเปลือกแตก ดูสภาพ สอยไม่รู้จะสอยยังไงแล้วครับเจาะหาแผลกรีด ดู ตอนนี้ สีมีด เกินครึ่งแล้วครับตอนนี้ ถ้วยลิตรนะครับ ถือว่าโอเคครับสุดยอดครับพาราเทค ตอบโจทย์แก้ปัญหายางไตนึ่งได้ดีนะครับ เปิดใจลองใช้นะครับ